ฆ่ามันฆ่ามัน เออแบบนั้นแหละเพื่อนแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ ชู สวัสดีครับดูผมนะครับผมอยากจากช่อง YLG Channel ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่มือถือนะครับผมที่เพิ่งมา ในมือถือนะครับผม ที่มีชื่อว่า Pokemon Unite ก็เหมือนเป็นเกมกลยุทธ์ 5v5 นะครับผม เหมือน ROV นี่แหละ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนแล้วใน EP นี้นะครับ ผมก็จะเลือกเล่นเป็นทีละตัวนะครับผมเพิ่งซื้อเค้กกงะไปนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมา เล่นพิคาชูกันนะครับผม เพราะผมจะ อันนั้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบ เล่นตัวไปเรื่อยๆนะครับผม และใน EP ต่อไปผมก็จะเล่นเกโคงะนะครับผม มาปิกาชูฉันพร้อมแล้ว อย่างนั้นไปดูในเกมกันเลย โอ้โหทุกคน เขาเป็นสายแฟชั่นกันนะโอ้โห ผมไม่มีเลย ก็ทีมของเราก็จะมียาโดรันหรือเปล่าจะไม่ผิด แล้วก็มีแอปโซแล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้จักแล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ เหมือนมีวิวัฒนาการล่ามาจากโลคอนมั้ง แล้วทีมฝั่งตรงข้ามมีไฟแอโร่โลคาริโอบาเลียสคาแม็กแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ โอเคถ้าพร้อมแล้วทุกคนเราพร้อมแล้ว ใส่ซาแสนโวใส่ดีกว่าโอ้โหมาแล้วทุกคนเย้ เราจะไปจากการเอเพนนะครับ ไป เอาเอลิเทค เอาเอลิเทควิบ Electro Wave อย่ามาแย่งฉันนะเจ้ายายโดโอ้ยยายโยได้ ฉันจะลาดทีหลังก็ได้วะ ฉันเทียบใช้ท่าอยู่นะ เฮ้ยตัวนี้ฉันขอโอ้โห มาครับตอนนี้ผมต้องฟาร์มของครับ ไม่งั้นเราก็จะ ไม่เกิดนะครับทุกคนแบบของมันจะแบบ ก็คือเราจะกากนะครับ เราต้องฟาร์มเวลก่อน นี่ไงเวล3แล้วตอนนี้ นี่ทุกคนเราต้อง จัดการพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนคลิปในเกม ROV นี่แหละ ป่าเป็นป่า มาจัดการซินิกาเมะกันทุกคน อย่า ผมต้องจัดการได้ สุดยอด มา นี่ครับทุกคน บูทชุดบาสไปนะครับ ชุดบาสหรือเปล่าไม่รู้ เอาเจอครับ เจอโลคอนยิงด้วยครับ เป็นวัดล่างเป็นวัฒนาการฆ่าได้อีกแล้ว สุดยอด ไป เฮ้ย ผมค้างทุกคน ผมเดินกลับไปไม่ได้ เอาเฮ้ย ผมเป็นไรอะทุกคน เฮ้ย โอ้โห กว่าจะกลับมา เกือบตุยเลย สนามนี้ทำให้เราเดินช้าลงนะครับ เราก็ต้องออกจากสนามนี้ไปก่อน เขาปะทะกันแล้ว แล้วผมไปเสริม ซินิกาเมะผมเห็น ซินิกาเมะ โอ้มันโหจะตาย จะตาย จะตุย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เพื่อนเราตุยแล้ว เขาพัฒนาการล่าเป็นคาเมลเหรอ คาเมลแล้วทำไมอ่ะ ฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมไปเก็บเศษซากที่เขาตาย โอเค เดี๋ยวผมไปชุดข้างล่างบ้างดีกว่า ข้างบนนี่แหละ ผมอยู่เลนบนดีกว่า ฆ่ามัน ฆ่ามัน แบบนั้นแหละเพื่อน แบบนั้นแหละ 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 ชูเร็ว ชูนะครับผม ถ้าตอนผมชูมันอาจจะมีเสียงสั่นทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะ ดูก่อนเถอะ เฮ้ย มีตัวมา ตัวนี้ตัวฟาร์มดีเลย โอ้โห อี เรียบร้อย มาแล้ว มาแล้ว ผมต้องรีบฟาร์มก่อน ฝั่งตรงข้ามมานะครับ โอ้ มาแล้ว คาเมลก็ยังเอาเนาะ เอ้ย ตายคาเมลตาย แล้วฉันก็จะตุย โอ้โห ตาย เสีย13โอ้โห เสียตั้งไป13มนทุกคน โอ้โห เขา KO ตั้ง2คนเลยอะ ได้ ปิกาจูเกิดอะไรแล้ว ปิกาชู หนูไฟฟ้าปิกาชูนะครับทุกคน รอบนี้เราจะชนะ ผมจะ ต้องจัดการพวกตัวในป่านั้นเพื่อที่จะเอาแต้มด้วย โอเค เฮ้ย ตรงที่ผมตาย ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะครับบางครั้งโอ๊ย เพื่อน ฆ่ามัน แล้วจากการตัวนี้นะครับได้ยัง20แต้มเลยทุกคนตัวเนี้ย โอเคตอนนี้ผมมี30แต้ม โอ้โหมันจะมาฆ่าผม ได้ต้องโต นี่เป็นไงตายไปเลย ไปครับทุกคนไปต่อ ชุด ปังคาเมลเหรอคาเมล มาดีคาเมลมาดี จะตายจริงจะตายจริง จะตุย ข้าวโหคาแม็ก โหพัฒนาการล่างปุ๊บตายปั๊บเลยอ่ะโห ไปข้างล่างตรงข้างล่างยังไม่แตกเลยทุกคน นี่พิคาชูไปต่อเร็ว พวกเขาเริ่มโหดแล้ว เขามาจัดการป้อมของพวกเราอยู่ทุกคน แอปโซ มากันเร็วเพื่อน มากันเร็ว ช่วยฉันหน่อย เอ้ยคาเมลใกล้ตายแล้วคาแม็ก จากการตัวนี้ทันก็ได้ ตัวนี้ก็ใกล้ตายแล้วแล้วฉันก็ใกล้ตายแล้วโอเค KO คาแม็กไปโดนจัดการไหม โอเคผมไปจัดการโลคาริโอดีกว่า ข้างล่างยังไม่แตกเลยทุกคน แต่โลคาริโอทับข้างล่างฝั่งเราแตกแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจูม ตุยไปซะ ย่า ปังปังปังโอเคพังเลยเรียบร้อย โอเคทุกคนตอนนี้ ฟาร์มไปฟาร์มไป โลไคโอมาแล้วทุกคน มากับบาเลียส มา รอบโจมตี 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 ฆ่าบาเลียสกันฆ่าบาเลียส ข้างบนไปดีกว่าทุกคน เหมือนยาโดรันสหายของเรากำลังแย่ เยดูรันโอ้โหเพิ่งฆ่าได้ด้วย ไม่แย่นี่มา ค่ะจากการโปรตอมครับทุกคนโอเค ลูคาริโอมันจานนั้นอ่ะ ผมต้องเอา32แต้มไปตะปบหน้ามัน มาดิเข้ามาเลยแน่จริงก็เข้ามา เก็บแต้มเก็บแต้ม ยา บุ้งคาแม็กมาคาแม็ก ฆ่ามันคาที่แหละ ชึบชึบชึบโอ้โห มากันรัวเลยทีนี้ อ้าย อย่าดูลัน กลับเกิน จะตุย ทันเดอร์เกินแต่ผมยังไปไม่ได้จะตุย ไปจากการทันเดอร์กันทุกคน เอ้ยอย่าดูลัน เดี๋ยวขอจัดการเจ้านี่ก่อน โอเค เฮ้ย บาเลียส อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ดิ ฉันรู้นะต้องเจอดิดิ ตุยยังไม่ตุยเหรอตุยไปซะ สวัสดีลูคาริโอ แกอยากตุยเหมือนกันเหรอ เอ้ยย่อย่อย่อโอเคตุยไปแล้ว โอเคของผมเต็ม เหลือ1 นาทีสุดท้ายทุกคน จัดการมัน สุดยอดสุดยอด โอ้ลูคาริโอลูคาริโอ ย่อย่อย่อ ไปต่อ ตอนนี้ผมน่าจะชนะนะคน ไปไปไป ย่อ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  สู้เดียวครับสู้เดียว สู้คนเดียวนะตอนนี้ พาพวกผมหาย ย่าโอ้โหตายหมูตายคู่ครับทุกคนตอนนี้ สุดยอดจริงๆเลยปิกาจูของผมเนี่ยปิกาจูเฮ้ยคาแม็กคาแม็กคาแม็ก เอ้ย หมดเวลาพอดีไปดูกันแต้มใครจะเยอะกว่า เย้ เรียบร้อย 467 ต่อ 326 รอบนี้ใครแบกครับ ใครจะเป็น MVP ในรอบนี้ ผมนั่นเองปาบอลไป 250 ครั้ง ต่อสู้ 15 ครั้งนะครับ แล้วก็ร่วมมือกัน 2 ครั้งนะครับ ฝั่งนั้นคนที่ MVP คือค่าแม็กครับ โอเคทุกคน พิคาชูหนูสายฟ้าของเราก็พาชัยชนะมาได้นะครับ โอเค โอ้ผมเวล5แล้วทุกคน ทุกคนมาตอนที่ผมได้เจ้าฟุจิกิบานะพอดีนะ มาได้มารับกันเลยทุกคน นี่ทุกคนผมจะได้รับฟุจิกิบานะแล้ว เย้ แคปหน้าจอเอาไว้ แชะ โอเค เดี๋ยวเขาให้ทำอะไร เดี๋ยวผมไม่ทำก่อนนะทุกคน นี่ผมรับอีเวนต์ก่อน นี่ รับของ รับของทุกคน เดี๋ยวค่อยรับทุกคน ปิดคลิปก่อนนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า